ครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีเข้าสู่ เลขเด็ดหนึ่งหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ครับท่าน ก็ เป็นแนวทาง สิบหก กันยา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารัก เจ้านี้ฝากมาเด่นบนสองตัวเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง ฝากมาสองตัว เป็นแนวทาง เด่นบน ก็ขอบคุณมากสำหรับแนวทาง ต่อไปครับต่อมา เจ้านี้ก็เป็นแนวทางแต้มโคตด ก็คือแต้มหลักร้อยสิบหรือว่าแต้มร้อยหน่วยแต้มสิบหน่วยฝากมาแต้มสาม แต้มสี่แต้มห้า แต้มหกแต้มเจ็ด ฝากมาห้าตัวห้าแต้ม อดีตที่แล้วก็ผ่านแต้มสองแต้มหนึ่ง ต่อมาครับใบนี้ดับล่าง ฝากมาดับ สอง ฝากมาดับสอง ตัวเดียวอดีตที่แล้ว ก็ ฝากมา ดับสี่ มาต่อกันใบนี้ครับดับสิบล่าง ฝากมาดับหนึ่งดับแปดดับหนึ่งดับแปด ฝากมาดับสองตัว มาชมกันต่อเจ้านี้ สายฟ้า ฝากมาในทางหลักร้อยสิบ ห้าเก้า สองหก เจ็ดห้าเก้าสองหกเจ็ด ฝากมา ห้าตัวต่อไป ใบนี้ดับ สิบล่างศูนย์ ดับหน่วยล่างศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ก็เป็นแนวทางดับล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อไปครับใบนี้ คู่ดับสิบหน่วยบน ดับ คู่สีแดง สองสองสี่สองเจ็ดสองสองสี่สี่สี่เจ็ดสี่ สองเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดับคู่สีเหลือง สามสามสามสี่สามเจ็ดสามแปด สี่สามสี่สี่สี่เจ็ดสี่แปด เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามแปดสี่แปดเจ็ดแปดแปด ต่อมาใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง ปิม ฝากมา ฝากมาสามสูตรนะ ก็ ฝากมาสูตรที่หนึ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สูตรที่สองเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสูตรที่สามเก้าศูนย์หนึ่งสอง เด่นบนล่างหกกับเจ็ดเด่นล่าง สองสามสี่ห้าหก ต่อมาใบนี้ครับก็ฝากมา สิบหน่วยล่าง ฝากมา ศูนย์สองสามสี่หกแปด ศูนย์สองสามสี่หกแปด ก็ขาดไปหนึ่งห้าเจ็ดเก้าหนึ่งห้าเจ็ดเก้า ต่อไปครับเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางหนุ่มเมืองราชฝากมา เป็นแนวทางคู่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสาม สองแปดสองเก้าสองศูนย์ สองหนึ่งสองสอง สองสาม วินแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ต่อมาใบนี้ครับ ดับเต็มล่างนะดับเต็มล่างฝากมาดาบเต้นแปดเต็มเดียว เจ้านี้ก็ฝากมาดาบเต็มล่างเต็มเดียว เป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับหน่วยล่างนะ ฝากมาดับ สองสี่ ศูนย์สอง สองสี่ศูนย์สอง ก็ฝากมาสี่ตัว ชนสองตัวก็เหลือสามตัว ต่อไปครับต่อมาใบนี้ครับนะ ดับเต็มล่าง ฝากมาดับเต็มสี่เต็มเดียว ฝากมาดับเต็มสี่เต็มเดียว อดีตที่แล้วก็ดับผ่านดับเต็มหนึ่ง ต่อไปครับ เจ้านี้ เจ้า KK ดับล่าง ฝากมาดับหนึ่งห้าแปดสามเจ็ดสองห้าหนึ่ง เก้าศูนย์ศูนย์สี่เก้าหกแปดเก้า ศูนย์เก้าหกหนึ่งห้าเก้าหนึ่งศูนย์ สองหกหกเจ็ดศูนย์หก ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสาม สามหกสามห้า ห้าหกสามเก้าห้าแปดแปดสี่สี่ศูนย์ ก็ไล่ไปคลิปหน้าจอได้ ต่อมาเจ้านี้เลยก็ฝากมาแนวทาง เด่นรอสอนอฝากมา ศูนย์หนึ่งสองเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดก็ เป็นแนวทางสองฝั่งชน ก็ฝากมาชน ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดก็ ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่ แบ่งปัน ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นอีกบายเจ๊หวาน เจ๊หวานฝากมาชุดสามตัว ฝากมาสามสิบหก ชุด ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ สองห้าศูนย์สามห้า ศูนย์สี่ห้าศูนย์หกห้านะท่าน คลิปหน้าจอได้นะมีหลายชุดต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็ฝากมาแนวทางบนห้าตัว ฝากมาแปดหนึ่งหกสามสี่ แปดหนึ่งหกสามสี่ ฝากมาห้าตัว เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วเก้าสองเจ็ดสี่ห้าก็ผ่านสี่กับเจ็ด ต่อมาใบนี้ครับ ไม่ชนจับคู่ สองฝั่ง สิบน้อยบน จับคู่สองหกสามหกสี่หกห้าหก สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด สองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปด สองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้า ก็ฝากมารวมสิบหกคู่ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม